รัฐบาลเอาไว้ปรึกษาว่าฉันทำแบบนี้ฉันจะถูกกฎหมายไหมฉันจะผิดกฎหมายไหม
อืม
ศาลอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้
ครับ
ในสิ่งที่กฤษฎีกาทำนิวัฒน์ธำรงจะเอาตัวเองมาเสี่ยงจะเอาตัวเองมายอมตาย
อืม
นะเพื่อทักษิณ ก็อาจจะต้องเหมือนชื่อที่ตอนนี้คนมาเปลี่ยนกันเยอะ ว่า
คือเปลี่ยนเป็นอะไรพี่
ก็คนก็มาพูดกันนิวัฒน์ธำรงจะเดินตรงไปศาล
<chuckles>
อะไรแบบนี้นะ
ครับ
มีเยอะ 4-5 6 ชื่อเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแต่ว่ามันกลายเป็นขำๆตลกอ่ะ
อ่าอ่า ครับ
มันเป็นแบบนั้นนิวัฒน์ธำรงก็เอ้ยมีอำนาจจริงหรือเปล่า
อืม
ก็ตั้งคำถามฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ว่า สุรชัยจะ
ตกลงว่าทำได้ไม่ได้อ่า
ทูลเกล้าได้ไหม แบบเดียวกันถ้านิวัฒน์ธำรงทางนี้ฝั่งนี้บอกว่าต้องหานายกใช้มาตรา7เทียบเคียงไปแล้ว
อ่า อ่า
นะเดินไปตามขั้นตอนกฎหมายอธิบาย
ครับ
ผมยกตัวอย่างข่าวที่พรรคเพื่อไทยมานิวัฒน์ธำรงก็จะใช้มาตรา7เหมือนกันประเพณีปฏิบัติแต่รักษาการอยู่
เออ เออ
ก็ใช้ประเพณีปฏิบัติแทนเพราะรัฐธรรมนูญก็ให้ช่องอยู่เมื่อไม่มีนายกรัฐมนตรีเขาจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปรักษาการมันไม่ได้สูญญากาศนี่คือทางฝั่งเพื่อไทยอ้าง
ครับ ครับ เออ
อ้าว
อีกสถานการณ์หนึ่งด้วยนะคือระหว่างที่สวประชุมกันอยู่เนี่ยนะ พร้อมพงศ์ก็ไปแจ้งความกับธาริตให้จับสวข้อหาสนับสนุนกบฏ เนี่ยมันจะเป็นยังไงพี่ต้อย
นี่ไง นี่ไง
อ่า
และเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะ ถ้าจะไปถึงพระองค์ท่าน
ครับ
ตอนนี้เนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย จะไปที่พระองค์ท่าน
อืม
อันนี้เป็นสาระสำคัญนะครับ ไปไม่ไปนะครับในกรอบของกฎหมายทุกฝ่ายก็อ้างข้อกฎหมายขึ้นไปหมด
อืม
เพราะนั้นเนี่ยครับ องคมนตรีต้องทำงานหนัก
ครับ
นะครับ ประธานองคมนตรีก็เป็นเป้าที่เสื้อแดงโจมตีอยู่อีก
อืม
มันก็วุ่นวาย มันทำไปทำมาเนี่ยนะ ผมถึงบอกว่า
โอกาสที่จะเป็น
ปฏิวัติประชาชนคือหนทางสุดท้ายเนี่ยจึงมีโอกาสเป็นอย่างยิ่งเว้นแต่ทหารก็ตัดสินใจแล้ว
อืม อืม อืม
นะไม่ได้
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้จะทำให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท นะ
ครับ
ยอมตายยอมเสี่ยงแทนจัดการเสียให้ประเทศชาติเรียบร้อยก็อาจจะเป็นอีกทาง
อืม ครับ
นะ แต่โดยข้อเท็จจริง แหล่งข่าวทักษิณ ก็ยืนยันกับผม
อืม
ว่าฟังทักษิณนี่เชื่อว่าทหารไม่ยึดอำนาจ
อืม
จึงทำให้เดินเกมแบบนี้ ยื้อไปไม่เลือกตั้งก็อย่าเลือกพังก็พังระบบเศรษฐกิจก็พังก็พัง
อืม ครับ
พังก็บอกว่าเนี่ยพวกประท้วงเนี่ย
อืม
ตอนนี้ลุงกำนันก็บอกว่าเศรษฐกิจไม่ตั้งนายกก็เป็นเพราะรัฐบาลนี้
อืม
มันก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
เพราะนั้นดูท่าแล้ว 16 17 18อุ้ย ก็อยู่ที่ท่านผู้ชม
คือสวก็ลำบากเหมือนกันนะพี่ต้อยก่อนจะจบเนี่ย
ลำบากหมด
คือเสื้อแดงก็บอกว่าทำไม่ได้นะถ้าทำเนี่ย ตายแน่ คุณสุเทพก็บอกว่า ต้องทำนะ แล้วสวจะทำไง
ก็ทุกฝ่าย ก็นี่ไง ทุกอันเนี่ยนะตอนนี้มันมาประดงประเด
ครับ
ก็ต้องไปติดตามฟองสนานพรุ่งนี้ถ้าเป็นไปได้จะเชิญฟองสนานมาคุยแล้วบอกวันที่15เนี่ยนะ
ครับ ครับ
มันจะเดือดแล้วแต่ผมดูเนี่ยมันเดือดจริงๆเพราะนั้นเนี่ย แต่เดือดไม่เดือดเนี่ยนะครับประเทศชาติเป็นของคนไทยทุกคนเป็นของประชาชนทุกคนประชาชนต้องตัดสินใจว่าจะเอาตามแนวทางลุงกำนันว่าไหม
ครับ
ถ้าจะเอาตามแนวทางลุงกำนันว่านะ หลังวันที่16 17 18ก็มาให้มาก
ครับ
วันที่19ลุงกำนันก็อาจจะได้ทำตามสมมุติ
ครับ
นะความจริงหลังจากนั้นลุงกำนันยังเรียกมาเลยทุกคนเรียกมาหมดผู้บัญชาการฐานบกปลัดกระทรวงอะไร
ครับ
เขามาไม่มาเนี่ยเป็นอีกเรื่อง แต่ถ้าประชาชนออกมามืดฟ้ามัวดินนะครับ ในวันที่19ตั้งแต่17 18ยืดยาวไปเนี่ยนะครับก็นั่นเป็นเรื่องที่ประชาชนจะตัดสินใจถ้าประชาชนบอกว่าไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้ว
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างนอนอยู่บ้านก็มันจะเป็นอีกทางนึงก็แล้วแต่ทางที่จะเลือกที่จะคิดที่จะไตร่ตรอง
ครับเอาละครับพี่ต้อยวันนี้เนี่ย สาระที่ได้คือดูแล้วแนวทางเนี่ยจากความชุลมุนชุลเกวุ่นวายเนี่ยพี่ต้อยมองว่าปฏิวัติประชาชนเนี่ยน่าที่จะเป็นหนทางสุดท้าย
ครับ
เป็นเรื่องที่ลุงกำนันกับมวลปัญหาประชาชนเนี่ยต้องไปขบคิดกันแหละ
และประชาชนก็ต้องขบคิดและการปฏิวัติประชาชน โดยสันติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งละเอียดอ่อนและยิ่งใหญ่ต้องคิดกันโดยละเอียด
ครับ เอาละครับพี่ต้อยวันนี้ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับต้องลากันไปก่อนแล้ววันพรุ่งนี้พบกันใหม่หลังลุงกำนันปราศัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยอดรัก ฉันกลับมา ดังชีวาที่เคยล่องลอยมาบัดนี้ที่เราเฝ้าคอยเจ้านกน้อยโผคืนสู่รัง